เอาแล้วครับ
ปล่อยก่อนนะอย่าเข้า
จอบรอตั้งนานครับเนี่ยเห็นปลาขึ้นมาครับใส่เลยครับดูสิครับว่าบาทนี้จะเป็นยังไงครับ โอ้โหครับกองเชียร์ลุ้นนะครับ
นี่ว่าท่านี่มันบ่ได้
หนูมานี่ ครับดูครับว่าดูครับโอ้โหการห้าวปลาครับโอ้โห ยากมากครับทางนู้น เนี่ยปลามันวิ่งขึ้นมาครับทีนี้มองเห็นก็หวานเลยครับ เอาทันหรือเปล่าครับดูครับ ดูครับดูครับ
อ่าน
เต็มครับโอ้โห โอ้ เต็มครับเต็มครับไปใกล้ๆเลยครับทางนู้น เอาแล้วครับครับโอ้โหนี่เขาเรียกว่าจอบหวานครับโอ้โห โบกเดียวครับคุ้มเลยครับ โอ้ โอ้ โอ้โหใสใหญ่ๆครับแบบนี้โอ้3 นิ้วครับ
อันนี้ยังไม่ถูกนะ
อันนี้ยังไม่ค่อยถูกว่างั้นโอ้โห
รอบแต่ก่อน200 กว่าตัว
โอ้
ป้าบ่ปล่อยแหก่อนลงหนึ่ง
ดูครับ เบิ้งครับโอ้โหพี่น้อง
ปล่อยแหมันสิได้หลายกว่าเปิด ปล่อยแหให้มันลงกันนะ
หนูมา โอ้โหไปแล้วครับติดตามไปชมครับ
ไม่อันนี้ไม่เลิกเจบองอยู่คือ
แอบหวานครับแอบหวาน นี่ครับมีการจอบแบบนี้ครับมองดูก่อนครับว่าปลามาไหมถ้ามาก็ใส่เลยครับ ตรงนี้น้ำแรงหน่อยนะครับต้องมีเทคนิคในการดึง ให้ดี
แค่เดียวกลับบ้าน
โอ้แหเดียวครับกลับบ้านเลยครับโอ้โห กลับเลยครับผม ไม่รอช้าครับกลับเลยนี่ดูครับเพราะว่าดูในถุงครับ ปาติโทครับพี่น้องชาวตลาดคงจะได้กินกันในวันนี้ครับผมโอ้โห นี่ครับ ถุงปุ๋ยหนึ่งครับ
อันนี้สามแห
โอ้ย3แหครับเต็มถุง โอเคครับมาเดิมพี่น้องโอ้โหสวัสดีครับ